นี่เด้กินเลยเนี่ยมุมนี้มุมนี้เรากินแล้วคนดู เอาแม่งแม่งกวนตีนแม่งกวนตีนแต่กูก็ชนะอยู่ดีเว้ย วู้ฮู้ มันนิสัยเสียคนดูมันชอบปาดในพวกบอสนี่นะ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กับซีวิกโนตรึงของพีกแล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยว่าซีวิกโคตรซิ่งนะครับคันเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใยนะฮะท่านผู้ชมนะโอ้โห โคตรีโคตรอันตรายคนดูนี่ซีวิกพี่นะก็อ่าเราจะมาเล่นตาม quest กันนะครับอันนี้เป็นอ่า carx Street เวอร์ชัน PC นะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้โหลดมาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันนะจ๊ะบอกเลยว่าภาพสวยจัดสลัดบอกแน่นอนนะคนดูนะโอ้โหเอาว่าไปลุย อ่าอันนี้มันให้ไปแข่งโอ้โหแข่งไกลจังเลยวะเฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนนี้คลาสหนึ่งเราก็อยู่แถวนี้นี่เฮ้ยหรือเราแต่งเกินไปแล้ววะเนี่ยรถ มันให้ไปนู่นเหรอมอโอเคมอ enter อ่าโอเคไปลุยวู้ฮู้ โคตรเรโคตรอันตรายเลยครับเอ้ นี่โอ้โห รถแม่งแรงรถแม่งเท่จัดเลยว่ะแป๊บนึงผมขับมาถ่ายรูปโชว์ทุกคนกันหน่อยดีกว่า เอาดิเอาดิ นี่อันถอยหลังก่อนดิ ภาพโคตรสวยคนดู frame rate โคตรดีนะ เย่ เบรกไรแดดสิเบรกไรแดดจ้ะ เอาว่าเอาว่าตรึงจัดอ้าวเว้ยเอาเว้ยเอาเรื่องไปแข่งกันดีกว่าคนดู สวย spacebar ครับลุย เสียงแบบมีเบรกมีเบรกหินด้วย <laughs> อันนี้มันใส่ผ้าเบรกแต่งนี่ว่าเบรกเอียด มา เออ เอาดิเอาดิว้าว อันนี้เราขี่คาร์ดหนึ่งนะบอกเลยว่ารถเราโคตรซิ่งโคตรแรงอ่ะ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น เอาดิเอาดิ สวยนี่ผมแต่งมาอยู่นะครับ ถือว่าใช้ได้อยู่รถคลาสหนึ่งเราแข่งกี่รอบวะ สามรอบโอเค สามรอบผมไม่ได้กลัวหรอกผมอ่านไลน์ได้แล้ว คลาสหนึ่งนี่งานชิว มีคอมเมนต์บอกว่าว่าพี่โค้กขับโคตรเก่งเลยครับพี่แน่นอนครับน้องไม่ต้องชมครับพี่นี่สุดยอดแล้ว นะจุดจุดนี่ นี่เนี่ยชนอีกทีนึงเขาเรียกซ้ำซ้ำผู้เล่น <laughs> เอาเว้ยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นชน ฮ่าฮ่าอีมันขับไม่เก่งเลยสิ โอ้กูก็ชนเหมือนกันนี่หว่า เฮ้ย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 โอ้ชนตูดว่ะ <laughs> เกินไปนะพี่เกินไปนะ อันนี้เล่นไม่มีน้ำใจนักกีฬานี่เดี๋ยวเบียดเลยเดี๋ยวครับเอาดิกูพามึงชนนะ เฮ้ยอันนี้มันอันนี้มันเหลี่ยมจัดเลยนะเนี่ย ได้ เองจะมางัดข้อครับคนที่เป็นราชาคาอีกนี้นี่เนี่ยนี่เนี่ยเว้ยจะพามึงเข้าวง ตลอครับสวยเบรกตรงนี้นี่ รู้แก้วรู้แก้วโทษทีวะน้อง เอาดิก็ไล่มาดิ ลืมเลยว่ากดมองกระจกหลังไงนะคุณดูนะ รู้แต่ว่ามันใกล้มันมันขี่มันใกล้ผมอยู่แข่งสามรอบเว้ย ถ้าเก่งจริงเก่งจริงอะไรเอา แต่ใครยังอาละวาดไม่มากพอละก็ก็เดินเข้ามาได้เลย เย้ Come on man รถแรงอยู่รถหรูอยู่บ้านนะคนดูนะบอกเลย <coughs> เบื่อโรคภูมิแพ้ว่ะเฮ้ย <coughs> ยาโอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวนี้ตัวนี้บานตรงนี้บานแต่ก็ยังได้อยู่บานแต่ก็ยังได้อยู่ นี่ชนสักหน่อย บานแต่ยังเราก็ยังนำหนึ่งยาวแค่นั้นแหละ นี่ในตัดเร่งสักหน่อยครับ แต่ใครยังอาละวาดไม่มากพอละก็ แกก็เดินเข้ามาได้เลยบ้ากะว้าว ว้าวทีหนึ่งตึงๆอ่ะไม่ดึงได้ไง บอกแล้วน้องไม่ต้องแอคครับ พูดเลยรอเลยกระเทยบอกยิงเลยกระเทยชิมเอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวเรื่อง ตึงจัดคนดูโอเค spacebar ข้ามรัวๆก่อน มาคนดูผมขอไปอ่าอันนี้ก่อนนะยางยางยังไม่ได้ซื้อยางเลยนี่ว่าเออลืมแต่งยางเลยเนี่ยคนดู โอ้เอายาง racing เนี่ยครับบอกเลยเฮ้ยเท่าไหร่นะ หมื่นเจ็ดกูมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยหมื่นสามโอ้โห กูจะรั่ว เอาขี่ยางไหนดีขี่ยางเดิมไปก่อนนะคนดูได้อย่างนั้นนะถ้ามันหมื่นเจ็ดมันแพงโพด ยางนี่กะเอารวยเลยนี่ไอ้หนุ่มนี่แม่งบ้าอะไรเงี้ยวะเฮ้ย โอ้พี่มันเกินไปหรือเปล่า save setting โอเคมาทีนี้ผมมาดู map ก่อนนะว่าผมจะขับ quest ไหนได้ต่อ warp แต่ละทีแต่ละอันแม่งโคตรไกลอะ F fast travel มา ผมขับรถคลาสหนึ่งอยู่นะตอนนี้นะ ที่จริงเกมนี้มันเป็นเกมออนไลน์นะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะท่านผู้ชมนะสร้างห้องแข่งกันเองอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับเล่นบนมือถือก็ได้มีเวอร์ชันมือถือเวอร์ชันคอมก็มีอันนี้ผมเล่นเวอร์ชันคอมนะผมต้องการแบบอรรถรสภาพสวย ภาพสวยแบบโคตรสวยโคตรตรึงโคตรอันตราย ลุย อ๋อ โอ้ยนี่มันฉีกต้นนี่ว่า ก็ไม่เท่าไหร่หรอกถ้าฉีกแค่ต้นน่ะ ระวังโดนปลายนั่นน้องแข่งสองรอบซะด้วย ทูแลบ เย้ นี่เลยครับดันตูด มันจะเล่นสเต็ปนี่คนดู สเต็ปแบบปาดเรา เอาดิ นี่เลยครับสวยดันเลยเด้ดันเลยเด้ เอาดิโอ้น่าเกลียดโพด บอสกระลัว นี่เด้เป็นไงนะบอสกระลัวฮ่า มันจะเบียดพี่ยังไงมันจะโกงพี่ยังไงพี่ก็ตึงเนี่ยครับแค่นั้นแหละน้องเนี่ยเนี่ยเนี่ยรถไอ้พวกหานี่แม่งชอบแบบ รุดมาน่ะต้องระวังให้ดีนะครับคนดู ลายนี้แหละคนดู ลายเซียนลายเซียน เย้ยทำไมมันรถมันเยอะจังเลยวะ นี่เอาหน่อยเอาหน่อยลายนี้แหละอ้าฮ่า ลายเอาอย่างงั้นน่ะเห็นแต่ฝุ่นน่ะกลับบ้านไปไปต้องล้างรถด้วยนะน้อง ฝุ่นเยอะอืมโดนพี่แซงไง กินแต่ฝุ่น อื้อ นี่นะมีในตัดไว้เล่นกันนี่นะคนดู Yeah come on it's very very good ต้องระวังรถออกมาข้างๆให้ดีนะครับคนดู เนี่ยอันนี้อันตราย เนี่ยเลี้ยวเนี่ยเลี้ยวอะไรของมึงเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวแล้วไม่ดูกระจกหลังเลยน้องลูกพี่โอ้ เนี่ยแหละมันจะทำให้เราแบบว่าเสียจังหวะการเล่นนะครับ เย่ เนี่ยมันจะระวังมีรถออกคนดูมีรถออกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม ต้องระวังให้ดีนะครับ ต้องมีสตินะเล่นเกมนี้นะ สติอยู่ที่ใจ มาวู้ฮู้อันตรายโคตร พี่โคกของจริงของเท่แท้วะ สวยสวยได้อยู่ได้อยู่ นี่ใน
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พี ยู บี จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop LINE at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop
ตัดโชว์หนึ่งทีครับ ชะลอชะลอชะลอ สวย โคตรเอาเรื่อง เออหลายคนบอกโอ้พี่โคแม่งขับเก่งจัดแน่นอนครับน้อง ไม่งั้นพี่มาถึงแรงนี้ไม่ได้นะ ในมือถือพี่แบบ อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งออนไลน์คนในโคราช ระดับตัวตึงระดับอันตราย มาเว้ยมาเว้ย อ่ะรอดูดูด่านต่อไปดิเรามีเงินเท่าไหร่แล้วโอ้ตอนนี้เรามีเงินได้แล้วหมื่นเก้าแล้วนะคนดูนะ เออมาดูรถดิรถจะซื้อตรงไหนได้บ้างนะ รถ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 นี่ car showroom นะครับกดดูก่อน เย้ โตกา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 ตัวชี้ไปปุ่มต่อปุ่มสาม โอ้ยอันนี้แม่งเติมนี่ว่า น่าเติมอยู่ไม่รู้มันจะ sync รหัส sync กับรหัสไอ้คอมได้ตอนไหนนะท่านผู้ชมนะจริงๆแบบตอนนั้นผมเล่นแบบโอ้ไปไกลมากแล้วอ่ะนี่มี request นะฮะ เออมีเติมพวกนี้ด้วยนี่ว่า คาร์ดหก คาร์ดห้าโอ้โห อ้าวเรื่องโอ้ยนี่แลมโบพี่ยังมีแลมโบนะในมือถือนะท่านผู้ชม เติมไปเยอะอยู่ หาดูนี่เราก่อนดิ รถโนตรึงของเรานี่เราต้องมีคาร์ดสองด้วยนะรถนี่ รถไม่ค่อยมีตังค์นะครับอันนี้อีเวนต์เฮ้ยอีเวนต์อะไรวะ อีเวนต์อะไรอ่ะ เติมตรงไหนอะไรยังไงไหมเนี่ย มันน่าจะให้ใส่รหัสได้นะรหัสซิ่งกับมือถือนะนี่นะ ทำไมมันทำอย่างงี้วะคนดู ดูดิ เนี่ยมันเป็นรหัส Steam อะ ใส่รหัสซิ่งมือถือได้นี่กูสบายอะคนดูบอกเลย มีเปิดเพลงได้ด้วยนะเกมนี้ มาดู map ดิ เอ้ยโรบิโอแอนจูเลียต อ้าวเรื่อง นี่วิอะไรอ่ะอันนี้ โอเคห้าพันห้าพันด่านนี้ไปลุย บอกเลยว่าศึกตัดสินนี่เนี่ยนะพี่นี่คือสุดยอดแล้วในที่นี่ เป็ดบาลุยครับ ตัวกับปอยชีไปพูซา โอ้ยให้พี่ออกตัวไทยอีกแล้ว มาเว้ยอือ นี่มีไงเจอไฟทองรถนี่ยังไม่กลางคืนนะกลางคืนสีนี่แทงเข้าไปในตา เอาเด้เอาเด้ ผมต้องระวังให้ดีนะครับรถมันสวนนะครับมุมนี้นี่ในตัดครับ นี่ขนาดไม่ได้ใส่ยางซิ่งนะนี่ ฮะถ้าใส่ยางโตโยแล้วก็เตรียมตัวตุย นี่ใส่แค่ บี เอฟ Goodrich Goodyear Nexus แต่ถ้าเจอยางมิชลินไพรเมซี่ของพี่แล้วก็ รับรองว่าซิ่ง นะน้ำมันจะหมดนี่มา ขึ้นน้ำมันจะหมดเนี่ยคนดูโหลืมขี่จนลืมเติมน้ำมันเลยเดี๋ยวสิบลิตรสุดท้ายไม่ไรแข่งเนี่ย พอดีเราคนดูผมชนะก็มีตังค์เติมน้ำมันโอ้ย เอาชิบหายกูไล่หน่อยเว้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รถผมมันจูนมาดีอยู่นะครับ จูนมาเต็มอ่ะบอกเลย ตรงตรงนี้เนี่ยผมกินแน่ๆรอก่อนใจเย็นๆ ใจเย็นเพื่อน มาอยู่มาอยู่ ออกไปครับน้องรถแรงจะซิ่งเว้ย เฮ้ย เอาเรื่องนี่ในตัดครับ หนีไปหนีไปรถแรงจะซิ่งรถแรงจะซิ่ง ตลอ เย้ โว้โหย โคตรอันตราย มาว่ะมาว่ะ นี่เด็กินเลยเด็มุมนี้มุมนี้เรากินแล้วคนดู เอาแม่งแม่งกวนตีนแม่งกวนตีนแต่กูก็ชนะอยู่ดีเว้ย วู้ฮู้ มันนิสัยเสียคนดูมันชอบปาดในพวกบอสนี่นะ อยากจับ จี เอ็ม มาเนี่ยถาถอดหนังหัวจริงเนี่ย เฮ้ยแต่เราก็ชนะอยู่ดีว่ะ ด้วยความเซียนของพี่นะครับหลายคนบอกโอ้พี่โคกขับเก่งจังเลยแน่นอนครับน้องไม่ต้องชมพี่มาทุกวันครับแค่นั้นแหละ หมดจัดสลัดบอกโอเคไปแล้วเราไปแต่งรถกันดีกว่า อย่างแรกเติมน้ำมันก่อนนะผมว่านะ <laughs> น้ำมันหมดถังแล้วนี่เฮ้ย next level อ้าวเรื่อง ได้ของมาได้ของมา อ่าไหนวะ อ่าเติมน้ำมันเติมน้ำมันก่อนนี่นี่ซูมดูตรงนี้นะครับ F Travel แปดสิบ ซี อาร์ ใช้เงินแค่แปดสิบ ซี อาร์ เอง เติมหน่อยเติมหน่อย <coughs> Gas station เย้อ่าเอาอะไรดีนี่น้ำมันนะครับเอาเต็มถังเว้ยโอ้เติมน้ำมันสปอร์ตดิครับอย่างนี้ Enter fuel เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอานี่สิปะทู ฮะ เอาทำไมเหลือแค่นี้ล่ะเงินเฮ้ยเดี๋ยวทำไมเงินเราเหลือแค่นี้ เฮ้ยเดี๋ยวเงินตั้งสามหมื่นทำไมหายไปไหนอะ What เอาเมื่อกี้นี่เงินเราตั้งสามหมื่นหายไปไหนวะคนดูเราไปซื้ออะไรหรอ เฮ้ เอาเกมคนดูเงินกูหายเลยเงินหายไปไหนวะเมื่อกี้นี้ วัดไรฮิก อะไรอ่ะ เงินหายไปไหนอ่ะ ปั๊บไปดูดิเฮ้ยเงินหายไปไหนวะคนดู เอาเราก็แค่เติมน้ำมันตรงนี้นี่ โอ้โหเติมน้ำมันสามหมื่นหรอมึงบ้าหรือเปล่าไม่ใช่ละคนดูนี่ มีรถกี่คันมาแถวนี้ ก็มีแค่นี้เรามีแค่นี้นี่ นี่ไม่ใช่รถเรา มันเป็นคนดูผมกดดูก่อนนี้ ปั๊บ Change car นี่ car showroom change car อยู่นี่ ไม่มีนะครับโอ้โหเฮ้ยเงินหายเกมไม่ติดบั๊กเงินหาย <laughs> อ่ เงินหายเลยอ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม carx Street นะฮะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะคนดูเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตรกรเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรตึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง LINE Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย